วันนี้เราจะมานำเสนอกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเกม Nintendo Switch นะครับ Nintendo Switch เนี่ยสามารถที่จะดูดวงให้เราได้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้หรือเปล่านะครับสำหรับประเด็นนี้นะครับ ใครหลายคนมี Nintendo Switch แล้ว ใครหลายคนยังไม่มีนะครับ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวพี่เข้มจะมาสอนให้เพื่อนๆนะครับ ใช้ Nintendo Switch ดูดวงนะครับ โอเคครับผมสำหรับคนที่มี Nintendo Switch นะครับ เปิดเข้ามานะครับ ก็จะเจอหน้าเมนูอะไรแบบนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วนะครับก็ เข้าไปที่ Nintendo eShop นะครับ ส่วนตัวเกมหรือว่าโปรแกรมหรือว่าแอปที่เราต้องโหลดมาเนี่ยก็คือแอป YouTube นะครับ อันนี้จำเป็นมากแล้วก็สำคัญมากเพราะเราต้องใช้แอป YouTube เข้าไปดูดวง แต่ในกรณีนี้คือพี่เข้มอะโหลดมาแล้วโหลดมาแล้วอะโหลดมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ทำไมทำไมทำไมพูดผิดตลกจัง โอเคเราก็กดเข้าไปนะครับ มันจะมี ให้เลือก user นะครับ หลังจากที่เรากด ตัวเกมหรือตัวแอปของเราเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเรากดที่ YouTube แบบนี้นะครับ อืม เป็นไง อ๋อไม่ไม่ sign in น่ะ skip ได้ไหมเรา skip ไปเลยนะครับ ก็ทีนี้เนี่ยเราก็กดที่ปุ่ม search ครับผม อ่ะแล้วเราก็ search ด้วยคีย์บอร์ดแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็พิมพ์คำว่าบ้านอาคมลงไป B A A เสร็จแล้วนะครับเราก็ได้ search คำว่าบ้านอาคมนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะโชว์คลิปขึ้นมา เออ ทีนี้เนี่ยคือเราก็ดูคลิปนะครับตามที่มันขึ้นมานะครับ pick a card นะครับ ตามหัวข้อที่เราอยากจะดูดวงได้เลยนะครับ หรือไม่ก็กดไปที่channel ของบ้านอาคมโดยเฉพาะได้เลยนะครับ ก็จะเป็นคลิปหัวข้อต่างๆนะครับเราอยากดูดวงเรื่องอะไร จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณจากเขาไปนะครับ ก็จะเป็นคลิปแนว pick a card ทั้งหลายนะครับ ก็ง่ายมากเลยเห็นไหมครับ เราสามารถดูดวงได้แล้ว เดี๋ยวพี่เข้มจะดูเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนี้ดีกว่านะครับ แอร์ไม่เย็น เขาจะยังใจเย็นกับเราหรือไม่ <laughs> คือเป็นเหตุการณ์สมมุติว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าแอร์ไม่เย็นเนี่ย คนรักของเราจะใจเย็นกับเราหรือเปล่านะครับ เพราะคนรักบางคนเนี่ยใจร้าย เวลาที่แอร์ไม่เย็นนะครับ แบบพานไปทั่วอะไรแบบนี้นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่า
โอเคครับผมเราจะนึกถึงหน้าเขาคนนั้นขึ้นมานะครับ
โอเค ตอนนี้เพื่อนๆก็ต้องนึกถึงหน้าเขาคนนั้นขึ้นมานะครับ
ตั้งสมาธิให้ดีนะครับ
ตั้งสมาธิดีๆนะครับหลับตาครับ
หลับตานะครับนั่งตัวตรงๆหายใจเข้าลึกๆนั่งสมาธิพร้อมกันนะครับเลือกได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะนั่งสมาธิพร้อมกันนะครับ
ลืมตาขึ้นมาแล้วก็เลือกกองไพ่ที่โดนใจดึงดูดสายตาเพื่อนที่สุดครับจะเป็นกองไหนก็กองนั้นนะครับ
อ่ะ เสร็จแล้วหลังจากที่เพื่อนๆเลือกเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดมาฟังนะครับคำทำนายของกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ แบบนี้นะ สมมติว่าพี่เข้มเลือกกองที่สามนะครับ ลองลองดูกันสินะครับว่าถ้าแอร์ไม่เย็นแล้วคนที่พี่เข้มเลือกเนี่ยเขาจะใจเย็นกับพี่เข้มหรือเปล่านะครับ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอพี่เข้มดูบุคลิกภาพของฝ่ายนั้นก่อนครับ สามไม้ครับ เอ่อด้วยบุคลิกภาพของฝ่ายนั้นนะครับ เขาเป็นคนที่สอดส่องนะครับใส่ใจรายละเอียดคนอื่นนะครับ สามารถที่จะไลค์แชร์ subscribe เอาไปแบ่งปันเพื่อนๆที่โรงเรียนที่ทำงานดูได้นะครับท่านเพื่อน
ครับผมตอนนี้ก็พี่เข้มก็ได้คำทำนายของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ดูนะครับกับ channel บ้านอาคมนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าเออมันมันดีเหมือนกันนะอะไรแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะติดตาม channel บ้านอาคมที่ YouTube Channel นะครับ หรือไม่เพื่อนๆก็เอ่อสามารถที่จะเปิดดูนะครับ channel บ้านอาคมผ่านเครื่อง Nintendo Switch ของเพื่อนๆได้นะครับ เพียงแค่นี้ Nintendo Switch ของเพื่อนก็สามารถใช้ในการดูดวงได้แล้วครับผมง่ายใช่ไหมล่ะครับโอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีเรื่องดีๆเราก็จะแบ่งปัน มีเรื่องดีๆ พี่เข้มก็จะนำมาฝากครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วหวังว่าจะได้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปครับ สวัสดีด้วยครับ